สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เราจะมาเช็คดวงนะคะ คนเกิดวันพุธได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน 2565 การดูแบบนี้เป็นการดูโดยภาพรวม ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูไว้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ ก่อนพบคำทำนายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราจะเริ่มกันโดยภาพรวมนะคะ ทั่วๆไปก่อน มีเรื่องราวอะไร มี Emperor Ace of Coins Seven of Swords Three of Wands Nine of Cups Two of Cups Devil Eight of Pentacles ค่ะ Four of Cups Seven of Cups ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ พูดไปแล้วดวงคุณน่าจะดีนะคะ จะมีเรื่องของหน้าที่การงาน น่าจะมีการเติบโตมั่นคงค่ะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินอะไรที่อาจจะได้มี อาจจะ มีโชคทางด้านการเงิน หรือว่าเขาเรียกว่าอาจจะมีการเสี่ยงโชคก็ได้ หรือมีโชคด้านการเงิน หรือการเงินที่ได้อาจจะได้มาจากการงานก็ได้นะคะค่ะ แล้วก็ดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีเสน่ห์ทั้งจากที่ผ่านมาแล้วก็ใน ไอ ที่กำลังจะมาถึงค่ะแสดงว่าในช่วงนั้นคุณจะเป็นคนช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์ค่ะแต่คุณเองก็เป็นคนที่ต่อให้ชีวิตเติบโตมั่นคงหน้าที่การงาน แต่ดูแล้วคุณเองก็ยังเป็นคนที่ยังมองหา ความสำเร็จค่ะเป็นคนที่มองการไกลหรือเป็นคนที่มองอนาคตอยู่ค่ะ ยังมีโปรเจกต์ยังมีอะไรที่คิดอยากจะทำมากมายอยู่ในหัวของคุณ แต่บางทีคุณเองก็เป็นคนที่ ช่างเลือกนะ อะไรก็เหมือนมีคิดจะทำอะไรเยอะ แต่ก็ไม่ลงมือทำเพราะคิดว่าอันนั้นก็ดี อันนี้ก็ดี เลยยังไม่ได้ลงมือทำสักทีนึงค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าคุณตั้งใจหรือคิดอะไรมีอะไรโปรเจกต์มีอะไร plan อยู่ในหัว ก็ลงมือทำไม่ต้องไปคิดเยอะเรื่องมากค่ะ มันจะทำให้คุณไม่ได้ทำสักทีหนึ่งแล้วมันอาจจะทำให้คุณไม่สำเร็จนะคะค่ะ ทั้งที่ตัวคุณเองแล้วเนี่ย คุณเองอาจจะมีความแบบ ต้องระวังในเดือนมิถุนายนนะคะ อาจจะแบบระวังบริวารค่ะระวังของหายระวังคนใกล้ตัวด้วยเหมือนกันแต่ดูแล้ว ระวังเรื่องของการบางทีไปหลงเชื่ออะไรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นช่วงที่เหมือนหงุดหงิดอารมณ์ของคุณอาจจะเป็นช่วงที่มีอารมณ์หงุดหงิด ก็คือต้องระวังเรื่องของอารมณ์ระวังเรื่องของหาย แต่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นช่วงที่คุณคิดจะทำอะไรนะคะก็มีคนให้ความช่วยเหลือหรือว่าร่วมมือด้วยเป็นอย่างดีแต่เพียงแต่ว่าคุณคิดจะทำอะไรแล้วค่ะขอให้ลงมือทำนะคะ สิ่งที่ผ่านมา มันเป็นคุณ เองอาจจะมีเรื่องราวในอดีตอะไรมากมายแต่ตอนนี้ดูเหมือนคุณจะทิ้ง อดีตอะไรทิ้งอะไรในสิ่งที่มัน ไม่โอเคสำหรับคุณคุณจะเดินหน้าแล้วนะคะค่ะ คุณจะมีการ เขาเรียกว่าได้ทำอะไรตามความฝันค่ะหรือทำตามความฝันอะไรของครอบครัว อะไรที่เป็นของ ส่วนรวมคุณจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำคิดจะเริ่มที่จะทำเพื่อคนอื่นค่ะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์นะคะระวังอารมณ์ นอนดึกนอนน้อยแล้วก็อารมณ์ค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อใครนะคะค่ะถ้าใครมาพูดมาอะไรเนี่ยบางทีก็ต้องเป็นช่วงที่ต้องระวังโดนหลอกได้ด้วยเหมือนกันนะค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการงานนะคะ การงาน Ace of Page ค่ะ Page of Pentacles Ace of Swords Seven of Wands Nine Pentacle Six of Wands ค่ะการงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้บริวารใหม่ๆนะคะได้บริวารใหม่ๆซึ่งเขาเรียกว่าเป็นบริวารที่ดีค่ะเป็นบริวารที่ขยันค่ะขยันมีความรับผิดชอบ เป็นคนมีความคิดริเริ่มด้วยแต่การงานของคุณอาจจะมีบางคนอาจจะเจองานยากหรือว่างานแก้ปัญหาหรือว่างานมีปัญหาที่ต้องแก้แต่ด้วยที่คุณเป็นคนที่นิสัยเป็นคนที่มีความ เด็ดเดี่ยวหรือเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งคุณจะไม่ยอมแพ้นะคะคุณยังลุยต่อที่จะสู้กับงาน งานของคุณอาจจะเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาได้ค่ะเป็นงานแก้ปัญหาแต่ก็ถือว่าการงานของคุณ ใครที่เคยทำอะไรมานะคะ จะเป็นช่วงที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะพบกับความสำเร็จในหน้าที่การงานจากความเพียรพยายามที่คุณทำมานานเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ยอมแพ้ด้วยมีจิตใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการงานได้ค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการเงิน Eight Wands Six of Cups Ten of Pentacles Nine of Pentacles Two of Pentacles ค่ะการเงินของคุณมีเกณฑ์ที่จะมี รายได้หรือการเงินของคุณมีเกณฑ์เติบโตหรือคุณอาจจะมีรายได้สองทางบางคนนะคะการเงินอาจจะได้จากลูกหนี้เก่าๆ หรือว่าใครหรือเงินเก่าๆเช่นเงินประกันเงินชดเชยอะไรที่เป็นเงินเก่าๆคุณจะได้คืนกลับมานะคะการเงินถือว่ายังมีความมั่นคงนะคะการเงินโดยรวมแล้วถือว่า เดือนมิถุนายนการเงินของคุณถือว่าดีนะคะเป็นช่วงที่คุณจะ ขยันมุ่งมั่นค่ะมีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะหาเงินสร้างฐานะสร้างตัวตนถึงบางคนนะคะอาจจะการเงินอาจจะยังต้องมีการหมุนหรือว่าเขาเรียกว่าต้องประคองนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าพยายามจัดสรรเรื่องการเงินให้สมดุลค่ะ แต่ถามว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภมองว่านะคะ ถ้าลักษณะนี้คุณก็มีเกณฑ์มีโชคลาภอยู่นะคะแต่โชคลาภของคุณอาจจะได้มาจากคนที่อายุน้อยกว่าค่ะหรือโชคลาภของคุณอาจจะมาจากในเรื่องของการงานเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าจะเสี่ยงโชคก็ลองดูนะคะว่า อาจจะให้คนอายุน้อยกว่าให้เด็กค่ะไม่ได้ให้เด็กไปซื้อนะคะเพราะว่าเขาก็คงไม่ยอมค่ะเพียงแต่ว่าเหมือนอาจจะให้ เด็กอาจจะนำโชคลาภมาสู่คุณค่ะเลขที่เป็นมงคลนะคะเลขดีสำหรับคุณก็มีเลข2นะไม่ใช่ค่ะเลข6ค่ะเลข8เลข10ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสด คนโสด King of Wands Four of Swords Strength Page of Wands Two of Swords ค่ะความรักคนโสด บางคนอาจจะโสดมาระยะหนึ่งนะคะคุณอาจจะโสดไม่มีใครมาระยะหนึ่งอาจจะเป็นคนโสดที่หรือบางคนอาจจะยังนึกถึงใครหรือว่ารอใครอยู่ค่ะแต่คุณก็เป็นคนโสดที่เขาเรียกว่าเป็นคนโสดที่ ไม่ ยังไงคะบางทีแบบคิดว่าตัวฉันเองอยู่ได้ด้วยความสามารถของตัวฉันเองเป็นคนที่ ถ้าเป็นผู้หญิงค่ะก็อาจจะโสดนานอยู่เหมือนกันเพราะว่าด้วยความเป็นคนเก่งบางทีผู้ชายก็เกรงค่ะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะได้เจอผู้หญิงที่มีลักษณะ ที่มีความเป็นผู้นำค่ะแต่ดูแล้วอ่ะ บางคนก็อาจจะมีทั้งคนอายุน้อยกว่านะคะหรือมีคนอายุมากกว่าเข้ามาหรือว่าตัวคุณเองเนี่ย ที่โสดมาเนี่ยผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณมัวแต่มุ่งมั่นในเรื่องของการงานการทำงานค่ะ หรือบางคนนี่แหละค่ะอาจจะรอใครอยู่สักคนหนึ่ง ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะคะ นี่ค่ะ Reconciliation True Love Retreat เขาบอกว่าอาจจะมีบางคนนะคะจากในอดีตของคุณที่รีเทิร์นกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าใครยังรอคนเก่าก็คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คนเก่าวนกลับมาหาแต่ถ้าคุณไม่รอค่ะก็อันนี้ความรักเราก็เลือกได้นะแต่ครั้งนี้นะคะพูดถึงนะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอรักแท้นะคะค่ะแต่บางคน มีโอกาสที่จะได้เจอรักแท้หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเพียงลำพังสองคนโดยที่เขาเรียกว่า ไม่สนใจสังคมแล้วค่ะ มีโอกาสที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะเนี่ย ต่อมาดู คนความรักของคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วนะคะ Ten of Cups Page of Cups Five of Cups Wheel of Fortune Four of Pentacles เท่าที่ดูถ้าคนที่มีครอบครัวหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ได้บุตรนะคะ ครอบครัวถือว่ารักใคร่ มั่นคงอบอุ่นกันดีแต่ก็มีบางคนนะคะอาจจะเคยแบบอาจจะ เหมือนเขาเรียกว่า อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดไม่ได้ดังใจผิดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคนรักหรือว่าบางคนเนี่ย เหมือนความเป็นคนรักความเป็นคู่อะค่ะอาจจะเคยมีใครที่เคยทำผิดค่ะ ก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกผิดกับในเรื่องของความรักหรือบางคนยังรู้สึกไม่ค่อยดีกับสิ่งที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ แต่ก็มีดูแล้วมีโอกาสที่จะได้เดินทางด้วยกันนะคะคนที่เป็นครอบครัวหรือคนที่เป็นแฟนกันมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันแต่บางคนก็ต้องระวังนะคะระวังเรื่องของการหึงหวงคนรักค่ะ หึงหวงมากไปมันอาจจะทำให้เกิดปัญหานะค่ะก็ดูแล้วไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามค่ะก็ หึงหวงกันเดี๋ยวจะเกิดปัญหาค่ะก็ไม่มีอะไรนะคะค่ะ มาดูไพ่ Romance Angel Free yourself Release your ex Let go of control issues ค่ะ เขาบอกมันเป็นเวลานะคะที่เหมือนบางทีเราก็ต้องการอิสระนะ ต่อให้คนเป็นแฟนเป็นมีครอบครัวแล้วค่ะบางทีมันก็ต้องการอิสระ เพราะว่าคนเรามันแต่ละคนก็อาจจะต้องการมีพื้นที่ในส่วนตัวเองเหมือนกันก็ต้องให้อิสระกับในเรื่องของความรักให้กับตัวเองให้กับคู่เหมือนกันค่ะ ถ้าใครนะคะที่เคยมีปัญหากันเนี่ยค่ะที่ไพ่บอกเนี่ยค่ะ เรื่องอดีตเนี่ยเขาบอกให้ลืมนะคะให้ปลดปล่อยหรือลืมเรื่องที่ผ่านมามันเป็นเหมือนเป็นการลบพลังงานอะไรที่ไม่ดีออกไปค่ะ ปล่อยให้สถานการณ์นะคะมันเป็นไปตามธรรมชาติอย่าไปฝืนหรือว่าอย่าไปกดดันอะไรค่ะคนเราจะได้อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะคะค่ะต่อมาสรุปกันที่เรื่องของสุขภาพนะคะมีอะไรที่จะต้องระวังหรือเปล่า Nine of Swords Two of Wands Page of Swords ค่ะก็อาจจะมีเรื่องคิดมากกังวลนะคะคิดมากวิตกกังวลนอนไม่หลับหรือเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าคิดวิตกกังวลไปล่วงหน้าที่จริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรค่ะอาจจะเป็นเรื่องนั้นแหละค่ะนอนไม่หลับวิตกกังวลระวังเกี่ยวกับเรื่องของ เข่าขาการเดินค่ะ เท่าที่ดูก็จะอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้มีเรื่องอุบัติเหตุหรือมีเรื่องอะไรที่ถึงขั้นร้ายแรงค่ะอาจจะเป็นเรื่องของภาวะจิตใจอะไรของเราด้วยก็ได้นะคะก็อย่าคิดมากคิดมากแล้วมันทำให้เรา เครียดไม่มีความสุขค่ะก็ คลิปนี้จบแล้วนะคะสำหรับคนวันพุธกลางวันและกลางคืนประจำเดือนมิถุนายนค่ะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะมีความสุขกับชีวิตค่ะทั้งในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะค่ะถ้าไปแล้วนะคะถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ